สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพครับคลิปนี้ทำขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันยี่สิบสาม ครับแล้วก็เรามีข่าวดีว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่จะประเดิม การ ทำคลิปคุยหนังหลังจากที่มีสมาชิกเกิน ห้าพัน คน ห้าพัน ซับ ห้าพัน ผู้ติดตามใน YouTube ครับยินดีมากๆเลยขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกันจนตอนนี้เรามาถึง ห้าพัน ซับเรียบร้อยแล้วเตรียมมุ่งหน้าสู่ หกพัน ซับเป็นโอกาสต่อไปและก่อนที่เราจะคุยถึงภาพยนตร์ที่จะ นำเสนอในคลิปนี้นะครับคือเรื่องเกาะผีดุ Immersion เนี่ยพี่โอก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ว่าเราจะทำการแจกบัตรชมภาพยนตร์ จำนวน ยี่สิบ ที่มีที่จริงก็มีแจกไปแล้วบางส่วนนะเพราะเราแบ่งแจกเป็นหลายหัวข้อนะครับแบ่งแจกอยู่ใน Facebook นะครับเพื่อฉลองครบรอบ ห้าพัน ซับ ใน YouTube ช่อง โอเค นิติเทพ โอ เค เอ็น ไอ ที ไอ ที เอช อี พี ไปกด ถูกใจเพจไว้ก่อนเลยครับแล้วก็พรุ่งนี้พี่โอพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมพี่โอจะมีการไลฟ์ใน Facebook เพื่อจับฉลากท่านที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วแล้วก็จะมีการแจกสำหรับบัตรที่ยังเหลืออยู่ยังมีเหลืออยู่นะครับมีทั้งหมด ยี่สิบ ใบและผลิตภัณฑ์ลาวิชก็ขอมอบของสมนาคุณสมน้ำหน้าคุณ <laughs> สมนาคุณให้กับ ผู้ที่เข้ามาเล่นกิจกรรมร่วมกิจกรรมในไลฟ์ YouTube ทั้งหมด สิบ ครั้งตอนนี้จัดไปแล้ว หก ครั้งนะครับครั้งที่ เจ็ด รอหน่อยเพราะตอนนี้สปอนเซอร์ไม่อยู่นะครับไป ติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศแต่ก็ได้ผู้โชคดีไปแล้ว สิบสอง ท่านเหลืออีก แปด ท่านครับ เรามาคุยเรื่องเกาะผีดุกันเลยเสียเวลาไปนิดนึงไม่เป็นไรเป็นเราเป็นเป็นเวลาดีใจนะครับคือเกาะผีดุนี้จากผู้กำกับจูออนต้นกำเนิดจักรวาลผีดุทาคาชิชิมิสุพี่โอชอบเรียกเขาว่าชิรามิสุนะครับเพราะว่ามันอร่อยดี <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะเราเราเปรียบเทียบเราพูดให้เป็นของดีของชอบนะครับ เขาทำจักรวาลผีดุมาแล้ว ยี่สิบ ปีตั้งแต่ปีตั้งแต่ยุค สองพัน ต้นต้น สองพัน เลยก็คือมีเรื่องจูออนที่มี ซาโตชิใช่ไหมหน้าขาวๆแล้วก็ฮายาโกะที่เป็นผีเขาเป็นต้นกำเนิดของผีผีเลื้อยคลานนะครับผีเลื้อยคลานผีพิกลพิการผีไต่ฝาผนังผีแบบ ผี ผีไม่ปกติอะ และเป็นต้นกำเนิดของหนังผีประเภทคำสาป ที่แรกพี่โอไม่ชอบนะคือตอนแรกๆตอนแรกๆพี่โอก็ชอบชอบหนังของเขาแหละว่ามันแปลกแหวกแนวแล้วก็มีน้อง น้องซาโตชิฮิโรชิฮิโตชิอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละชิชินะครับ ฮิตาชิมิซูบิชิไม่ใช่ น้องที่หน้าขาวๆนะครับจนกระทั่งพัฒนาไปทำเป็นหนังฝรั่งซึ่งรู้สึกว่าเขาจะกำกับเองด้วยนะเป็นเรื่อง The Grudge จากเรื่องจูออนเป็น The Grudge เป็นเรื่องเดียวกันนะครับมีผู้หญิงที่ถูกฆ่าตายในบ้านพร้อมๆกับมีลูกน้อยอีกหนึ่งคน ออกมาอาละวาดและเผยแพร่คำสาปคนที่โดน คนที่โดนกระทำอย่างรุนแรงและตายแบบนี้เขาเรียกตายโหงคือตายอย่างที่ไม่ได้ตั้งใจจะตายถูกฆ่าตายหรือ ตายด้วยอุบัติเหตุ ตายด้วยความแค้นตายในขณะที่กำลังมีความแค้นอยู่ในใจความแค้นนั้นจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเกิดเป็นคำสาป และใครก็ตามที่มาวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้นบริเวณที่เกิดคำสาปนั้นจะโดนคำสาปนั้นแบบไม่รู้ตัว ทีแรกพี่โอไม่ชอบความคิดนี้เลยเพราะว่า ความคิดพี่โอคือผีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ก็ตามหรือคนทั่วไปที่มีจิตสำนึกมโนสำนึกที่ดีก็ตาม ถ้ามีความแค้นกับใครน่าจะเจาะจงไปที่คนนั้น คนที่ดีกับเรา เราก็น่าจะดีตอบผีเหมือนกันคนที่ดีกับผีผีก็น่าจะดีตอบคนที่ร้ายกับผีผีก็น่าจะร้ายตอบ แต่ เราก็ต้อง คิดถึงความจริงนะครับตอนนี้พี่โอคิดถึงความจริงแล้วเพราะว่าเริ่มต้นแรกๆเนี่ยพี่โอชอบพอหลังๆมามีแบบนี้เยอะมากมีผีเลื้อยคลานและผีคำสาปเยอะมากพี่โอเบื่อนะครับก็มากลายเป็นว่าตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าคนที่ดีก็มีเพราะฉะนั้น ผีที่ดีก็มีคนร้ายก็มีผีที่ร้ายก็ต้องมีคนที่ เล่นงานคนอื่นคือร้ายกับคนอื่นมั่วไปหมดมันก็มีอยู่ในโลกแต่แบบว่าอย่างเช่นสมมุติว่าคนบ้าอยากจะ ยิงปืนกราดยิงในที่ไหนโดนผู้ไม่รู้อีโรอีเน มันก็ยังได้เลยอันนี้คือคน เพราะฉะนั้นผีซึ่งจิตวิญญาณของคนที่ตายไปเนี่ยด้วยจิตอกุศลจิตเศร้าหมองเนี่ย มันน่าจะหยาบยิ่งกว่าคนอีกเยอะนะครับหยาบกว่าคนชั่วคนชั่วยังอาจจะมีมโนสำนึกมีสมองมีร่างกายมีเลือดเนื้ออยู่ แต่ผีไม่มีผีมีแค่ผีที่ไม่ไปผุดไปเกิดมันก็มีแต่ มีก็มีแต่ผีเร่ร่อนที่อยากสนุกอยากเที่ยวต่อหรือผีที่มีความแค้นมีภาระผีพวกนี้จะไม่คำนึงเลยว่าใครคนดีใครคนร้ายใครดีกับตัวเองใครร้ายกับตัวเองใครที่วนเวียนเข้ามาในวงคำสาปของตัวเองเนี่ย มันจะโดนการกระทำโดนต้องคำสาปเหล่านั้นหมดและคนต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนคิดได้คนคิดไม่ได้คนที่ เจอคำสาปแล้วเกิดความแค้นไปเผยแพร่คำสาปต่อทำให้คำสาปขยายเป็นวงกว้างนี้มันก็มีนี่ก็คือใจความหลักประเด็นหลักของเรื่องในตระกูลผีดุทั้งหมดที่ผ่านมายี่สิบกว่าปี แล้วพี่โอก็ดูไปเบื่อไปนะครับแต่พอหลังจากจบชุดจูออนผีดุเดอะกรัดอะไรพวกนี้แล้วมันก็จะมีตระกูลผีดุอีกที่เป็นผีดุเฉพาะเจาะจงก็มีเริ่มตั้งแต่ปีก่อนๆที่มีอุโมงค์ผีดุป่าผีดุหมู่บ้านผีดุนะครับพี่โอจำชื่อเอ่อภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ซึ่ง <laughs> ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่หรอกแล้วก็มาถึงปีนี้มีเรื่องที่มาฉายติดกันแล้วพี่โอก็แปลกใจว่าทำไม อันนี้เป็นโลโก้โตเอนะครับตอนแรกนึกว่าเป็นสหมงคลฟิล์มก็ผีดุ ผีดุอันที่แล้วเนี่ยสาม สามเรื่องที่แล้วมันของสหมงคลฟิล์มไม่ใช่เหรอทำไมอันนี้มาเป็นไนท์เอทพี่โอก็ไม่เข้าใจอันนี้ก็เลยไม่ได้ไปดูรอบสื่อมวลชนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ไปพี่โอทั้งทั้งที่พี่โอชอบหนังตระกูล ทาคาชิชิรามิสึนะ เรื่องนี้พี่โอก็ชอบ ชอบมากที่สุดในบรรดาหนังตระกูลผีดุของเขาทั้งหมด พี่โอหาข้อมูลแล้วว่านอกจากหนังผีตระกูลนี้แล้วเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรที่เรารู้จักอีกเลยนะครับคือเป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่อผีดุอ่ะเจ้าพ่อคำสาป เจ้าพ่อหนังผีดุประเภทคำสาปและผีเลื้อยคลาน แต่เรื่องนี้มันมีความแปลกออกไป แปลกออกไปทำให้เราชอบชอบที่ความแปลกนี่แหละปกติแล้วเรื่องของเขาผีจะชนะเลิศ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไงผีก็ชนะแต่เรื่องนี้มันมีโอกาสที่คนจะสู้ได้มันมีโอกาสที่คนจะแก้ไขคำสาปได้มีโอกาสที่คนจะปล่อยปล่อยผีให้พ้นจากทุกข์ทรมานได้พี่โอถึงชอบเรื่องนี้นี่เป็นความชอบที่หนึ่งนะครับความชอบที่สองดาราที่มาแสดงในเรื่องนี้ หนุ่มหล่อสาวสวยทั้งนั้นเลย เอ่อห้าคนที่เป็นเพื่อนเพื่อนที่ทำ ทำโปรแกรมทำแอป ไอ้เมืองเมืองผีนี่แหละเกาะผีเนี่ย มัน หน้าตาใสๆดูแล้วสบายหูสบายตาสบายใจมันไม่เหมือนกับการดูหนังผีทั่วไปเรื่องนี้ โอ้โหขนาดผู้ชายหน้านี้หน้ายังเนียนกริบเหมือนกับเหมือนกับพระเอกซีรีส์วายนะครับถ้าเล่นพี่โอก็คงจะตามดู <laughs> สมัยก่อนไม่ไม่ไม่ค่อยได้ดูนะตอนนี้มันมีเยอะเยอะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เหมาะที่จะเล่นคนนี้น่าเล่นไอ้คนนี้ถ้าเล่นก็จะน่าดูอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็เป็น เป็นสไตล์อ่อนหวานแต่ แต่ความสามารถทางการแสดงของเขาเนี่ยเขาแสดงเป็นคนเก่งคอมพิวเตอร์เก่งเรื่องแอปพลิเคชันเก่ง เก่งเรื่องสร้างโปรแกรมเงี้ย ทำให้เราค่อนข้างเชื่อและการที่เอาหนังผีมาผสมกับหนังไซไฟมาผสมกับไซไฟผสมกับเทคโนโลยีเนี่ย มันทำให้พี่โอยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่ว่าเพราะพี่โอเชื่อมาตลอดว่าผีคือสิ่งที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ผี ไม่ได้อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของจักรวาลนี้ ถ้าคนเก่งพอคนก็จะสามารถสัมผัสถึงผีได้ พี่โอเรื่องแรกหนังผีเรื่องแรกที่พี่โอชอบสุดๆก็คือ Event Horizon นั่นก็เป็นหนังไซไฟ horror เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกัน มันตรงกับใจเรามาเราเชื่อว่าไอ้หนุ่มๆสาวๆกลุ่มนี้ สามารถสร้างโลกที่ผีเข้ามาวุ่นวายได้โดยบังเอิญ แล้วก็ต้องหาทาง ทางวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยเพื่อที่จะกำจัดผีตัวนี้ให้ได้ และผีก็มีประวัติความเป็นมาที่มีเหตุมีผลสมเหตุสมผลพอสมควร คนที่ช่วยผี ก็มีเหตุมีผล และการที่จะปลดปล่อยผีให้เป็นอิสระหรือพ้นจากทุกข์ทรมานนี้มันก็มีเหตุผล ชาวบ้านจะเกลียดผีมันหรือเกลียดพื้นเพ ของคนที่ทำให้เกิดผีมันก็มีเหตุผล มันเป็น เรื่องที่ สนุกแล้วพี่โอก็คิดว่าการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้มันดูง่ายกว่าหนังผีทั้งหมดและมัน มันไม่สับสนมันไม่งงอะครับ แล้ว แล้วภาพที่ปรากฏออกมามันก็ชวนดูแล้วก็ชวนลุ้นอยู่ตลอดเวลาทำให้พี่โอชอบเรื่องนี้มากสัปดาห์นี้มีหนังเข้าทั้งหมดแปดเรื่องเป็นหนังผีไปสามเรื่องไม่รู้ว่าอมตะพันสยองนับหรือเปล่านะก็มีกุมาร มีเรือผีปีศาจแล้วก็เรื่องนี้สามเรื่องนี้ ถ้าไม่นับอมตะพันสยองซึ่งพี่โอยังไม่ได้ดูพี่โอชอบเรื่องนี้ที่สุดก็จะให้เรื่องนี้ไปแปดเต็มสิบครับ มีความสุขในการดูเรื่องนี้มากเป็นหนังผีที่เรายอมรับว่า ดูซ้ำได้ก็จะดูนะครับ มัน มันดูแล้วจินตนาการเราบรรเจิดอะเพราะว่าตัวเราเองเราเป็นคนเชื่อว่าผีเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องผีแต่เชื่อว่าผีไม่ได้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของจักรวาลและเชื่อว่าเราสามารถคนธรรมดาเนี่ยสามารถเหนือกว่าผีสามารถควบคุมผีสามารถสู้กับผีได้ครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณที่ติดตามกันจนครบ ห้าพัน ซับนะครับใน TikTok ตอนนี้ก็สู้ๆ หกพัน เกือบจะ หกพันเจ็ดร้อย ใน YouTube ใน Facebook ยังไม่ถึงพันเลย <laughs> ช่วยหน่อยครับกดถูกใจเพจโอเคนิติเทพด้วยพบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ